ครับวันนี้ผมจะมาพูดในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันนี้นะครับก่อนอื่นหมดผมขอประณาม ประณามการกระทำของทหารเขมรนะครับที่มุ่งเป้าใส่ประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะครับผมในฐานะ ของประชาชนลาวและ อดีตทหารลาวที่เคยประจำการอยู่ที่ชายแดนไทยเขมรชายแดนไทยลาวรู้กันอยู่นะครับทหารกัมพูชา ทำการ แบบไม่มีเป็นมืออาชีพเลยครับ ทำเช่นนี้ทำเหมือนผู้ก่อการร้ายมันไม่เหมือนวิถีนักรบและชายชาติทหารนักรบ ระดับประเทศระดับโลกเขาทำกัน เหมือนทำเหมือนเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็อันธพาลที่มาทำแบบนี้ ยิงมั่วซั่วยิงระเบิดตกใส่บ้านเรือนของประชาชน โดน คนแก่โดนเด็กโดน ประชาชนประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้อีเหนียวอีโนอีเหน่อะไรนะครับอันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งครับจะมาบอกว่า ไม่รู้ ไม่ทราบยิงไปอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า สถานที่ชายแดนห่างไกลกันตั้ง สี่ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับอันนี้ถ้าไม่จงใจ สำหรับทหารแล้วเรารู้กันดีว่าแบบนี้จงใจแน่นอนนะครับจะไปบอกว่ายิงพลาดไม่ได้ครับอันนี้ขอประณาม ตรงๆเลยครับนับตั้งแต่วางระเบิดในพื้นที่ทับซ้อนนะครับอันนี้ ก็แน่ชัดแล้วครับว่าทหารกัมพูชา ต้องการจะทำให้เกิดสงครามนับตั้งแต่ผู้นำของเขมร ที่เผยแพร่คลิปในการเจรจากันระหว่างนายก สองนายก มันไม่มีผู้นำที่ไหนหรอกครับที่จะมาทำแบบนี้ เปิดคลิปเสียงมันไม่มีมารยาททางสากลไม่มีมารยาท ทางการทูตเลยเอามาคลิปเสียงมาเปิด เปิดแบบนี้ใครๆ ก็ทำได้ถ้าไม่มีจิตสำนึกไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีความ ไม่มีสัจจะไม่มีความน่าเชื่อถือใครก็ทำได้แต่เขาไม่ทำกันไงทั่วโลกเขาไม่ทำ รวมถึงไปวางระเบิดในพื้นที่ทับซ้อน ที่ไหนเขาก็ไม่ทำกันอันนี้มันวางมันจงใจยั่วยุจงใจหยามเกียรติประชาชนไทย นะครับ ยังไงก็ตาม พวกเราประชาชนลาว ผมมั่นใจว่าประชาชนลาวทั้งประเทศส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เผลอๆก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สนับสนุนให้ต่อสู้กับกัมพูชา และ เอา ชัยชนะกลับคืนมาให้ได้กอบกู้เกียรติศักดิ์ศรี ของประเทศไทยประชาชนไทยและทหารไทยด้วยครับ